สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อที่ถักเสร็จแล้วมาให้ดูค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นเสื้อที่ถักได้นะคะ อันนี้เป็นต้นแบบนะ สีแดงนี่คือเสื้อต้นแบบ สีเขียวนี่คือตัวที่บุปผาถัก เพิ่งเสร็จวันนี้ค่ะ ถักเพิ่งเสร็จวันนี้ ทีนี้ลายด้วยด้วยสีแดงมีหลายตัวแล้วเนาะ แต่ทีนี้ว่าของบุปผาเนี่ยค่ะ ก็คือถักลายนี้ แต่ว่าบุปผาเอาเอาแขนแขนเหมือนมีปีกนิดนึง เหมือนมีปีก เอ่อ ก็ใส่แล้วก็สวยดีค่ะ สวยดี อันนี้ อันนี้ ถักด้วยไหม ไหมอินโดนะคะ ไหมอินโดเนาะ ไหมอินโด ก็จาก ตัว วิธีวิธีทำตัวเสื้อนะคะ ลายถักนะ ให้ไปดูในในคลิปของสีแดงนะ เสื้อสีแดงนะคะ ส่วนส่วนอันนี้ก็คือ เป็นตัวที่ถักเสร็จแล้ว ก็ตัวไม่ไม่ได้ยาวมากนะคะ ตัวไม่ได้ยาวมาก ทีนี้ ไหม เอ่อบุปผาใช้ไหม ไหมมันจะเส้นใหญ่หน่อย ไม่อยู่อีก อ่า เนี่ยค่ะ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อกันเนาะ มาดูตัวเสื้อตัว ตัวที่ทำออกมาแล้ว อันนี้ถ่ายมาบุปผาใส่เสื้อผ้าไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล ทีนี้ว่า เอ่อ ยังไม่ได้แต่ง ว่าจะทำเป็น เป็น เป็นโบตรงเนี้ย เป็นเชือกผูกตรงนี้หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามัน มันเรียบไป ก็เดี๋ยวจะทำห้อยนิดหนึ่ง เดี๋ยวก็ลองดูอยู่ค่ะ อาจจะใส่ก่อนแล้วคือทำทีหลัง ไม่งั้นมันก็จะแต่งเยอะไปเนาะ เออ แต่ว่าอันนี้ อันนี้เราทำแบบของเรา แต่ว่าตัวลาย ตัวลายนะคะ เป็นลายบุปผาว่ารีดออกมา อันนี้รีดแล้วนะคะ ซักแล้วรีดแล้ว เอามาถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดูเนี่ยค่ะ ก็ชาย ชายก็จะไม่ยาวมากนะคะ ชายไม่ยาวมาก เดี๋ยวมาดูตัว ตัวเสื้อกันค่ะ ตัวเสื้อกันนะ อืม ลายถักให้ไปดูวิธีถักตัวลายมันให้ไปดูสีแดงนะคะ แต่ว่าทำออกมาแล้วบุปผาว่าก็สวยดีค่ะ ทำออกมาแล้วโอเคอยู่ เพราะว่าอันนี้แต่ว่าก็ไม่แน่ว่าบุปผาอาจจะต่อมาเป็นกระโปรงชุดกระโปรงก็ได้ แต่ว่าถักมาได้หน่อยนึงค่ะ ตัวเสื้อกับกระโปรงเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ใส่เป็นตัวเสื้อไปก่อน เพราะว่า ทำออกมาแล้วบุปผาว่าก็โอเคค่ะ แต่แขนเนี่ยด้วยบุปผามีแผลเป็นค่ะ ก็เลยแต่งแขนออกมาให้มันยาวนิดนึง คือของนางแบบเขาอะมันแขนสั้นเนาะ แต่ทีนี้ว่าสำหรับคนแขนที่ไม่ เอ่อ ของบุปผาเนี่ยมันจะทำแขนสั้นไม่ได้ค่ะ ด้วย ด้วยตัวเราเองเนี่ย ก็คือเหมือนว่ามี มีแผลเนาะ แขนมีแผลแบบแผลใหญ่มากเลยค่ะ ดู ดูแล้วไม่สวย เนี่ยค่ะ เป็น เป็นภาพรวมเนาะ เป็นเสื้อภาพรวมออกมา อันนี้เราใส่เอาไว้ใส่กับกระโปรงใส่กับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม เดี๋ยวมาดูตัว ตัวเสื้อกันนะคะ คลิป คลิปถักสอนถักให้ไปดูในคลิปนี้นะคะ สอนถักลายให้ไปดูในคลิปสีแดงนี่นะ ตัวเสื้อบุภาใช้ไหม ใช้ไหมอินโดนะคะ ไหมอินโด แต่ไม่มียี่ห้อสั่งมาจาก Lazada ค่ะ เส้นมันจะใหญ่หน่อย เส้นมันจะใหญ่ ก็ถักได้ไวค่ะ ถักได้ไว ตรงชายนี่บุภาต่อออกมาเป็นโซ่ในสาม สามรอบ แล้วก็เป็นระบาย เป็นระบายนะคะ ตรงวงแขน จะสังเกตว่าแขน แขนมันจะบานนะคะ เนี่ยค่ะ บุภามีเสื้อแขนปีกอยู่ สองตัวนะ ทำแขนปีกอยู่สองตัว รู้สึกใส่แล้วมัน มันเหมาะกับบุภา เหมาะกับผู้สูงอายุ <laughs> ใส่แล้วเหมาะ ท-ทีนี้ว่าก็เลยทำต่อแขนออกมาเนี่ยค่ะ ต่อ ต่อจากวงแขนออกมา ก็คือออกมาอันเนี้ยสองรอบ ก็จะถ่วงถ่วงหน่อย แขนจะดูเหมือนกว้างนะคะเนี่ยค่ะ แขน แขนจะดูเหมือนกว้างนิดนึง เพราะมันแขนแบบมันมีปีกนะ เหมือนมีปีกนะคะ ตัวลักษณะแขนนะ ใครจะทำแบบเหมือนของบุภาก็ได้ คืออันนี้ อันนี้ก็ทำไม่ยากนะคะ ทำโซ่ออกมาสามรอบ สามรอบเสร็จ อันนี้หลัก หลักอันแรกเนี่ยค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งเนี่ย เก้าหลัก เก้าหลัก แล้วก็มาทำ มาทำหลักตรงนี้ อันนี้โซ่สี่นะคะ โซ่สี่ โซ่สี่ ตรงหลักขึ้นไปนะคะ พอ พอเวลาเราเว้นที่จะมาทำ ทำหลักขึ้นต่อไปนะคะ เว้นสามหลัก เว้นสามหลัก อันนี้โซ่ห้าค่ะ โซ่ห้า โซ่ระหว่างนะ โซ่ห้า เนี่ยค่ะ ที่จะทำขึ้นมา ตรงชายนี่รีดแล้วก็เรียบสวยดีนะคะ ไหม ไหมสวยอยู่นะ ไหมสวยอยู่ เป็นมัน รีดแล้วเป็นมัน ไม่หนักเท่าไหร่ค่ะ ไม่หนักเท่าไหร่ ตรงคอ ตรงคอเนี่ยบุภาล่น ล่นมา จากคอนะคะ ล่นมาสองช่วงดอก สองช่วงดอกนะคะ ตรงหัวไหล่เนี่ย ตอนแรกถักด้วยไหมมันเส้นใหญ่นะ มันไม่สวย บุภาก็เลยเอาเข็มเนี่ยมาร้อยเอา เข็ม เข็ม เข็มแล้วก็เอาไหมเนี่ยค่ะ แล้วก็ร้อย เข็มหัวใหญ่นะ เข็ม เข็มใหญ่อะค่ะ มาร้อย ร้อยเป็นไอ้นี่เอา เพราะมันจะได้ใส่สองด้านได้ พอถักอะค่ะ มันใส่ได้ด้านเดียว อีกด้านหนึ่งมัน มันไม่นี่ได้ คอเนี่ยค่ะ ก็ ก็พอล่น ล่นตรงนี้เป็นสองดอกใช่ไหมคะ ข้างหลังเนี่ยไม่ได้ล่น ข้างหลังมันก็จะจะคอเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ คอ คอกลมนิดนึง ก็จะเป็นประมาณนี้ คอนะ คอไม่ใหญ่มาก ตอนแรกคอใส่แล้วหลวม หลวมบุภาก็เลยไปเก็บคอเข้าใหม่ เก็บคอเข้าแล้วก็พอดี ชายนี่พอรีดพอจริงๆแล้วพอ พอไม่ต่อตรงนี้ค่ะ มัน มันจะสั้นพอดีนะ แต่ทีนี้ก็ต่อชายออกมาให้มันอันนี้หน่อยหนึ่ง อืม ก็สวยดีค่ะ แต่ว่าถัก ถักตอนแรกเนี่ย ถักโซ่เนี่ย เนี่ยที่บุภาบอกว่าถักโซ่ครั้งแรกเนี่ยค่ะ อย่าถักตึงเกินไป พอถักตึงขึ้นไป พอขึ้นลายใช่ไหมคะ เนี่ยมันจะ มันจะพอเรา พอเราสวมอ่ะ มันจะดูฟิต อันนี้ตัวไม่ใหญ่มาก ความกว้าง สี่สิบสอง ค่ะ สี่สิบสอง ก็ประมาณ เอ็กซ์ แอล ละ ใส่เสื้อผ้า เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล ก็สวยดีตรงแขนเนี่ยค่ะใส่ถ่วงถ่วงพอดี เดี๋ยวพอบุภาใส่ใส่ใส่กับกระโปรงใส่กับอะไรเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนภาพหน้าปกให้ ภาพหน้าปกให้นะคะได้ได้เห็นลายมันสวยแต่อันนี้ถักถักไม่นานนะคะ บุภาถักวันละนิดวันละหน่อยอ่ะแต่ด้วยไหมมันเส้นใหญ่มันถักได้ไวไหมอันนี้ค่ะ ใช้ยี่ห้อนี้ก็ได้พอดีมันเป็นคนละสีแต่อันนี้อันนี้มันเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ อันนี้บุภาสั่งจากสั่งจาก Lazada เนี่ยค่ะไหมมันจะประมาณเส้นอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันจะแพงกว่าอันนี้นะสีเหลืองเนี่ยมันจะแพงกว่านี้อันนี้เขาเขาเหมือนว่าไม่มีไม่มีตายี่ห้อแต่มันจะถูกกว่า แต่ว่าเนื้อไหม สีเหลืองมันจะต้องดีกว่านะเพราะมันมันหกหกสิบบาทนะถ้าจำไม่ผิด คือไหมไหมอินโดนะคะใน Lazada เนี่ยราคาไม่เท่ากันนะ ไม่เท่ากันไหมแต่ละอันนะราคาไม่เท่ากัน เราก็เลือกเอาค่ะว่าว่าเราจะเอาแบบไหนอันนี้บุภาสั่งมาทั้งหมดสิบม้วนเนี่ยสีเขียวเนี่ย ตั้งใจว่าจะถักมาเป็นชุดกระโปรงแต่ทีนี้ว่าถักมาเป็นตัวเสื้อก่อน ก็ชุดกระโปรงแล้วค่อยว่ากัน นะคะก็ทำออกมาแล้วก็ สวยดีนะดูภาพรวมแล้วสวยนะคะ <laughs> สีเขียว สีเขียวนี่นะบุภาว่ามันสวยดีนะ ลายมันนะคะลายมันน่ะ คือต้นแบบเขาก็สวยอยู่แล้วนะของต้นแบบคือตอนนี้บุภาความสามารถของบุภายังถักได้ไม่เท่ากับต้นแบบของเขาเลยนะ ตั้งแต่ถักมาเนี่ยคือต้นแบบที่ของฝรั่งเขาเขาทำมาเนี่ยค่ะคือเขาทำสวยจริงๆเนาะ เรายังฝีมือไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่ว่า ก็สมัครเล่นน่ะแต่ว่าด้วยด้วยใจชอบเป็นคนที่ชอบโครเชต์ชอบมากๆนั่งได้นั่งถักได้ทั้งวัน คือชอบอะค่ะแต่ว่าก็เอาลายเขามาประยุกต์ประยุกต์เอากับหุ่นเราคือบุภาเนี่ย ตัวใหญ่นะคะน้ำหนักเจ็ดสิบนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปด คือถ้าใส่เสื้อผ้าเนี่ยของบุภาก็คือต้อง เอ็กซ์ แอล อ่ะคือใส่เล็กไม่ได้ ทีนี้แบบที่เอามาโชว์นะคะก็จะตัวใหญ่ จะดูไม่สวยอืมจะดูเวลาถ่ายรูปออกมามันจะไม่สวยแต่อันนี้คือเอาเอาที่ใส่ที่มันเหมาะกับเราค่ะคืออย่างอย่างน้องหลายคนที่เขามีคลิปเนาะเขาเขาตัวเล็กๆผอมบางหุ่นเขาประมาณใส่เสื้อผ้าไซส์ เอส อ่ะ เขาถักออกมาใส่แล้วสวยอันนั้นถักแป๊บเดียวก็ได้แล้วแต่ว่าของบุภาด้วยที่ตัวใหญ่มากค่ะ เวลาถักอ่ะก็ต้องใช้เวลาเยอะเพราะกว่าจะเสร็จเนาะกว่าจะเสร็จตัวหนึ่งก็ใช้เวลาเยอะ เนี่ยค่ะบุภาว่ามองภาพรวมสวยอยู่นะ เสื้อตัวนี้คือเป็น ก็ถูกใจอยู่นะคะใส่ใส่ออกมาแล้วบุภาว่าโอเคอยู่นะ ทีนี้ตรงตรงคอนะคะถ้ามันเรียบไปแล้วก็หาเข็มกัดอะไรที่มาติดก็ได้ให้มันแวบแวบให้มันแวบแวบหน่อยนะอืมแวบแวบหน่อยก็ได้ แต่บุภาก็จะใส่ของบุภาแบบนี้แหละก็ก็จะไม่อันนี้เพราะบุภาใส่บางทีก็ใส่กับชุดแสกใส่กับกระโปรงเพราะบุภาซื้อกระโปรงที่เป็นกระโปรง กระโปรง คุมคุมขาในสีดำก็จะซื้อมาหลายตัวค่ะกระโปรงสีดำ ก็จะใส่ก็จะใส่กับพวกเสื้อถักเนี่ยค่ะ เป็นกระโปรงมันใส่มันดูแบบไปทำงานคือเหมือน ก็คือไม่ ไม่น่าเกลียดซะทีเดียวจริงๆมันใส่เสื้อคอกลมไปทำงานไม่ได้นะแต่ทีนี้ว่าของบุภาว่า เออใส่แล้วมันก็ใส่ได้อะอยู่ในออฟฟิศเราก็ไม่ได้วันไหนจะไปเจอลูกค้าเราก็เอาสูททับ มันก็โอเคใส่เสื้อสูททับอีกทีหนึ่ง เนี่ยค่ะก็สวยดีนะบุภาว่าสวยดีตัวเสื้อออกมา ใส่พอดีกับบุภาเลยค่ะลองแล้วลองแล้วตรงแขนนี่ชอบมากเลยแขนแขนสไตล์แบบเนี้ย พอใส่แล้วเอ๊ะมันสวยดีอะ เนี่ยค่ะหลายคนจะทำแบบนี้ก็ได้นะแขนคือคือทำแขนออกมาเนี่ยค่ะแขนเหมือนปีกๆหน่อยนะแต่บุภาว่าสวยดีอะพอพอถัก พอพอใส่กับกับตัวเองค่ะใส่กับตัวเองพอใส่ใส่แล้วสวยสวย ไหมนี้มันทนนะ บุภาว่าไหมมันทน รีดแล้วก็จะรีดใช้เวลานิดนึงนะ <laughs> รีดมัน อันนี้รีดสองหน้าได้เลยนะคะเพราะมันมันเรียบยากนะมันเรียบยากอยู่แต่มันไหมมันไม่เหมือนไหมพรมนะไหมพรมมันจะเบาแต่ไหมนี้มันจะหนักอยู่มันจะมันจะมีน้ำหนักกว่าไหมพรม แต่ไหมพรมนี่เขาจะเบาพลิ้วเลยแหละแต่อันนี้ใส่แล้วก็ทิ้งมีน้ำหนัก ถามว่าถ้าเทียบกับไหมอันนี้ก็จะดีกว่านะถักเป็นชุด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 เดทอะค่ะชุดกระโปรงชุดกระโปรงจะสวย คือตอนนี้บุภาไปใส่ไปใส่เสื้อที่มัน ที่เส้นเล็กๆอะไอ้ไอ้ไอ้ไหม ซัมเมอร์อะ ถักไม่ได้อะมองไม่เห็นถักไม่ได้เลยแล้วก็ใช้เวลา นานกว่าจะได้เนาะกว่าจะได้ถึงตัวเพราะว่าบุภาตัวใหญ่บุภาก็เลยมาชอบ ไหมยิ่งไหมอินโดอย่างเงี้ยค่ะไหมตัวเนี้ยชอบนี่สั่งมาเยอะอยู่ สั่งมาเรื่อยๆ <laughs> ก็หาที่มันถูกๆค่ะในนั้นอะแล้วก็ลองสั่งมาทีละหน่อยก่อนอย่าเพิ่งสั่งเยอะนะ สั่งเอาพอมาถักเสื้อสองสามม้วนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เราดูว่าเออไหมยี่ห้อไหนมันมันใช้ดีถ้าใช้ดีเราค่อยสั่งสั่งสั่งใหม่เออค่อยสั่งใหม่ ก็ใช้แบบนั้น แต่ว่าอันเนี้ย อันเนี้ยใช้ดีอันนี้อันนี้อันนี้คนละคนละเจ้ากับไอ้นี่นะคะก็ไหมอินโดเหมือนกันคนละเจ้ากับสีเขียว คนละเจ้ากัน แต่อันเนี้ยถักแล้วเป็นมัน เนี่ยไหมมันจะเส้นประมาณเนี้ยค่ะ บุภาว่าถักถักเป็นชุดเสื้อชุดอะไรไม่ร้อนนะบอกได้เลยไม่ร้อนถ้าเทียบกับไหมพรมอันนี้ไม่ร้อนเลยนะคะเนี่ย ใส่ได้เลยจะหน้าไหนก็ใส่ได้เลยแต่ว่าด้วยเส้นใหญ่เนี่ย ที่เห็นของฝรั่งเขาที่เขาใส่เนี่ยค่ะก็น่าจะเป็นไหมประมาณเส้นประมาณนี้นะบุภาว่าที่เขาเขาถักลายใหญ่ๆอ่ะ ลายใหญ่ๆถักเนี่ยจะเป็นตัวเนี้ย จะเป็นตัวนี้ถักนะอืม ใส่แล้วก็ใส่ข้างในสวยค่ะสวย เนี่ยก็เลยมาแนะนำว่าแต่ว่าท่านผู้ชมจะถักสีแดงก็ได้ สีแดงเนาะ บุภาว่าสีเขียวของบุภานี่ก็สวยนะอืมคือเห็นของตัวเองสวยหมดค่ะ <laughs> ตอนนี้ เนี่ย สีแดง อิจฉาคนเด็กๆอ่ะ อิจฉาเด็กๆเนี่ยที่แขนเนี่ยอยากใส่มากเลยแขนอย่างเงี้ย มันถักได้แป๊บเดียวก็เสร็จนะ ถักโผล่มาหน่อยเดียวเองอ่ะ แต่ว่าไม่ได้เพราะแขนบุผาเป็นแผลเป็นอยู่ที่โคนแขนเลยค่ะ ยาวอย่างนี้เลย ยาวยาวสุดโคนแขน ก็เลยใส่ต้องมีต้องปกปิดอ่ะ ต้องใส่ที่ปิด อืม อันนี้เป็นข้อจำกัดของเราเนาะ แต่ท่านผู้ชมไม่มีข้อจำกัดก็ถักตามนางแบบได้เลยนะคะ คอมันก็คือล่น ตรงนี้ตรงคอเขาเนี่ยล่น เอ่อ ด้านหน้าเนี่ยก็คือขึ้นไปดอกเดียวเองนะคะ แล้วคอทำคอมันก็ปาด ด้านหลังเนี่ยเราเราไม่ล่นก็ได้ ด้านหลังพอต่อดอกออกไปไม่ล่น แต่แต่ด้านหน้าเนี่ยค่ะล่นไปหนึ่งช่วงดอก มันก็จะเป็นคอ คอกลมอย่างเงี้ย แล้วแต่งขอบนิดเดียว อันนี้เขาแต่งขอบนิดเดียว แล้วแขนเนี่ยต่อดอกออกมานิดเดียว ประมาณ ประมาณสองช่วงดอก ตรงแขนเนี่ย เนี่ยต่อออกมา แต่ว่าวงแขนเขาทำเขาทำเล็กนะ ทำเล็กนะ อืม ทำเล็ก แล้วก็แต่งชายก็อยู่ที่ว่าเราจะเอาชายแบบไหนนะ ชายแบบไหน นะคะ ลองทำกันดูนะ เออ แบบนี้ บุผาว่าลายมันก็สวยนะ ก็สวย เนี่ย ลายมันพอ พอ พอไม่ได้รีดมันก็ไม่นี่นะ เนี่ย สวยนะคะ ลาย ลายนี้ดู พอถ่ายออกมาแล้ว โอเคอะ บุผาว่าโอเค เนี่ยค่ะ ลองทำกันดูนะ ก็ผสมผสานกันไปไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ เพียงแต่ว่าเราเอามาใส่ของเราเอง ถ้าทำขายก็อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่อันนี้เรา เราทำใส่ของเราเองค่ะ ตอนนี้บุผาใส่เสื้อถักทุกวันนะ จนลูกค้านี่เขาจำได้บอกเอา เอาคนนี้ใส่เสื้อถักตลอดสวยทุกวันไปหาซื้อจากไหนเขาถามนะ ก็บอกว่าเออเราทำเองถักเองค่ะ เนี่ยวันหยุดหยุดหลายๆวันเนี่ยไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านแล้วก็นั่งถักสั่งไหมเขามาส่ง เขาบอกว่าเออพอดีออฟฟิศปิดก็วันที่ห้าถึงไปรับ อันนั้น อันนั้นถูกหน่อยม้วนละไม่กี่บาท ลองดูค่ะ ลองดู ลอง ลองไหมมาดู อืม ก็ลองผิดลองถูกแพงซื้อไหมแพงบ้างถูกบ้างนะ อืม เนี่ยค่ะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะ สีนี้สวยนะ สีเขียวพอถ่ายออกมาเนาะสวยนะ สีเขียว เขียวอะไรอ่ะ อ๋อ พอ พอ พอถ่ายออกมาบุผาว่าก็โอเค โอเค สวยดีค่ะ เนี่ยค่ะ ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะ ลองทำกันดูค่ะ หลายๆแบบ หลายๆลาย ชอบอันไหนก็เลือกไปนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ